สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาชมประตูนะครับ ประตูประตูห้องนอน ประตูห้องน้ำ ประตูห้องครัวไปหลังบ้านนะครับ ว่าซื้อมาเท่าไหร่ซื้อที่ไหนค่าติดตั้งเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูครับ อ่า อย่างแรกเลยนะ ก็เป็นประตูห้องนอนก่อนละกันนะครับ นี่ประตูนี้นะครับ ประตูนี้ประตูห้องนอนซื้อมาจากโฮมโปรนะ บานละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีของแหละนี่ นะครับ ลูกบิด ลูกบิดก็โฮมโปร ลูกบิดอันนี้สี่ร้อยกว่าบาท เกือบห้าร้อยนะครับ คันโยก แล้วก็ห้องน้ำ ดูห้องน้ำ มืดหน่อยนะ อันนี้ห้องน้ำครับ ห้องน้ำซื้อมาจาก Global นะ ห้องน้ำซื้อมาจาก Global ดิลายนี้ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทห้องน้ำ ประตูห้องน้ำแม่งแพงกว่าประตูห้องนอนอีกเนี่ย อันนี้มันเป็นประตูเมลานีนนะนะครับ ประตูเมลานีนนะครับ สวยสวยผมชอบ แล้วก็อีกสองบานก็เป็นประตูเมลานีนเหมือนกัน ซื้อมาจากโฮมโปรนะครับ แต่ว่าคนละลายสีคล้ายกันนะ พันสามเก้าสิบนะครับ ประมาณนี้สวยเลย เคยซื้อไม้จริงมาแล้วมาทาสีไม่ค่อยสวย ทายังไงก็ไม่สวย นี่ซื้อแบบนี้ดีกว่านะครับ ต่อมาประตูออกไปหลังบ้านนะ นี่ประตูออกไปหลังบ้าน เป็นประตูภายนอกนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โดนน้ำได้อะคล้ายๆพลาสติกนะครับ ยู พี วี ซี นะ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย นี่ สองพันหนึ่งร้อย เก้าสิบ มั้งนะครับ อันนี้ไม่ต้องทำสีนะ นะครับ ไม่ต้องทำสีนะครับ เนี่ย มันมีพลาสติกแกะมาให้นะครับ เป็นสีขาวนะ ไม่ต้องทำสี แล้วก็ประตูห้องน้ำอีกห้องนึงก็เหมือน เหมือนห้องน้ำเมื่อกี้นี้นะครับ ลายแบบนี้เป็นพลาสติก พันสี่เก้าสิบหรือพันห้าเก้าสิบเนี่ย ประตูห้องน้ำแพงกว่าประตูห้องอีกนะครับ โอเค ประมาณ โอเค ราคาก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับประตูเมลานีนนะ จริงๆมีหลายเกรดหลายราคานะครับ ก็มีตั้งแต่พันกว่าบาทจนถึง สองพัน กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าประตูพันกว่าบาทแล้วลายสวยๆแบบเนี่ย มันค่อนข้างของขาดนะครับ หลังต่อไปก็เลยสั่งล่วงหน้านะครับ สั่งล่วงหน้าไปนะครับ ก็ ก็ได้อยู่นะ เจ็ดวันก็ได้ของแล้วนะครับ พันกว่าบาทเองนะครับ แล้วก็ค่าติดตั้ง ค่าติดตั้งนะครับ ค่าติดตั้งก็ติดประตูลูกบิดนะ ช่างคิดบานละ ห้าร้อยบาทนะครับ ติดประตูติดลูกบิด แล้วก็ติดที่กันประตูโดน โดนปูนนะครับ โดนกำแพงปูน บานละ ห้าร้อยบาท หลังนี้ก็ สามพัน บาทนะครับ มีทั้งหมด หก บาน ประตู สี่ แล้วก็ห้องน้ำสองนะครับ หก บาน โดนไป สามพัน บาท ไม่แพงนะ ก็ราคาไม่แพงนะ นะครับ โอเค สำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่น ห้า แล้วนะนะครับ เรียนวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด กรกฎาคมนะครับ เดือนหน้านะครับ ก็สอนทุกเทคนิคนะครับ บอกทุกเทคนิคนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากสร้างบ้านขายนะครับ แนะนำคอร์สนี้เลยครับ เป็นคอร์สสอนสดนะครับ สอนสด ห้า วันนะ วันละ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สอนสดเรียนออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์สอนในกลุ่มปิดนะครับ ไลฟ์สดสอนทุกวันนะครับ วันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด นะครับ ห้า วันเต็มนะ ราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย นะครับ บอกทุกเทคนิคนะครับ ใครไม่มีทุนนะครับ ก็เริ่มได้นะครับ บอกเทคนิคนะครับ วิธีจับเสือมือเปล่าทำยังไง มีทุนก็โอเคครับ เริ่มง่ายหน่อยนะครับ วิเคราะห์ตลาด สำรวจตลาด วิธีการก่อสร้างต่างๆนะครับ ก็สอนทุกเทคนิคทุกขั้นตอนนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ โทรมาถามได้โดยตรงเลยนะครับ ผมเป็นคนคุยเองนะครับ โทรมาปรึกษา โทรมาถามได้นะครับ เป็นที่ปรึกษากันตลอดชีวิตนะครับ ใครสนใจเรียนรีบทักไลน์มาเลยครับ